การซ้อมวันแรกของนักกีฬาวันนี้ค่ะ 6 มกราคม นักกีฬาทุกคนค่ะ ทั้งจากต่างประเทศแล้วก็นักกีฬาไทย ตื่นเต้นมากค่ะ กระตือรือร้นมาก ทันทีที่เห็นสนามซ้อม พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าประทับใจมากๆกับสนามซ้อมค่ะ จัดอย่างฉลาดอัจฉริยะในประเด็นของการป้องกันการแพร่ระบาดค่ะ ขณะเดียวกันก็มีความสะดวกให้กับนักกีฬาที่เข้าทำการซ้อมค่ะ ทุกคนซ้อมกันตั้งแต่เช้ามืดค่ะ ส่วนอาหารกล่องที่วางให้ในโต๊ะหน้าห้องพักของทุกคนก็เริ่มได้รับคำชมแล้วค่ะ รถบัสที่ไปรับนักกีฬาเพื่อไปซ้อม เข้าไปซ้อมในสนามซ้อมแล้วก็เข้าไปในห้องฟิตเนส รถบัสก็จัดได้อย่างสะอาดอนามัย มีที่สำหรับวางกระเป๋าเป็นที่ประทับใจมากนักกีฬาถ่ายภาพที่วางกระเป๋าค่ะ บอกว่าออกแบบเก่งมากคิดได้อย่างฉลาดมาก เอาเก้าอี้ออก เก้าอี้ที่ไม่จำเป็นน่ะเอาออกไปค่ะ ส่วนกระดูกใต้เก้าอี้ที่ถูกเอาออกไปก็เป็นที่วางกระเป๋าไม้แร็กเก็ตของนักกีฬาทุกคน อันนี้ได้รับคำชมการกล่าวขานมากมายค่ะ มีการจัดบริการนวดที่จัดโดยธนบุรี Healthcare Group ด้วยค่ะ นักกีฬาแต่ละประเทศจะเดินทางไปแต่ละตึกที่แม้จะอยู่ห่างกันเพียง 400-500 เมตร จะต้องไปทางรถบัสเท่านั้นค่ะ จากโรงแรมถูกปิดผนึกรถบัสเพื่อนำส่งนักกีฬาไปยังสนามซ้อมค่ะ นักกีฬาทุกคณะทุกประเทศจะมี Liaison Officers ค่ะ หรือที่เรียกว่าเจ้าหน้าที่ประสานงาน ทุกประเทศจะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานคอยดูแลครบถ้วนค่ะ Hall 5 เป็นสถานที่ที่ถูกเนรมิตให้เป็นสนามซ้อม 6 สนาม แต่ละสนามซ้อมจะมีผนังไวนิลอย่างใสสูง 3 เมตรกั้นระหว่างสนามซ้อมค่ะ และห่างไประยะหนึ่งจะเป็นห้องฟิตเนสค่ะ เป็นห้องออกกำลังกาย 3 ห้อง นอกจากนี้ก็จะมีพื้นที่หรือมีห้องสำหรับการยืดเส้นผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ พูดถึงนักกีฬาที่โพสต์ภาพเซลฟี่ตัวเอง แล้วก็ภาพสถานที่ภาพการจัดการสิ่งของต่างๆ การเตรียมการบริการชนิดต่างๆ ก็ทุกคนคงจะเห็นแล้วจากสื่อต่างๆค่ะ ถ่ายรูปรถบัส ถ่ายรูปการจัดสนามซ้อม ถ่ายรูประบบจัดการที่ดี ก็ทำให้บุคลากรทั้งหมดที่ทำงานหนักมาตลอด มีกำลังใจค่ะ คำถามที่ถามว่า ยอดฝีมือที่ไม่ได้ลงแข่งขัน สหพันธ์แบดมินตันโลกจะรับรองคะแนนสะสมไหม คะแนนสะสมของนักกีฬาแต่ละคนเป็นไปตามระบบการคิดคะแนนของสหพันธ์แบดมินตันโลกค่ะ มีการแช่แข็งอันดับโลกไว้ตั้งแต่ 17 มีนาคม ที่ผ่านมาในปีโรคระบาด และหลังจากนั้นก็ไม่มีการแข่งขันเลยเป็นเวลายาวนาน สหพันธ์แบดมินตันโลกจะเริ่มประกาศอันดับมือโลกในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ หลังจากสิ้นสุดการแข่งขัน HSBC BWF World Tour Finals ค่ะ วันสุดท้ายคือ 31 มกราคมค่ะ นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน จะได้เอาคะแนนหรือ point เอามาประกอบการคำนวณหาอันดับโลกค่ะ